ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านครับ ล่าสุดทัวร์ลงพระเอกซันอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮ็ดแบบซี้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งบางช่วงบางตอนกันก่อนครับ
คิดถึงแพรวพราวโว้ย เข้าบ้านดีกว่า
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่พระเอกซันนะครับ เพิ่นก็ตะโกนนะครับ บอกว่ารักแพรวพราวนะครับ แล้วก็มองซ้ายมองขวานะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับ FC เห็นแล้วบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรนะครับ บางคนก็บอกว่าแสดงหรือว่าสร้างภาพนะครับ บางคนก็บอกว่าจงใจหรือตั้งใจ บางคนก็บอกว่าไม่รู้จริงๆเหรอ มารยาททางสังคมนะครับ บางคนก็บอกว่าหม่องนั่นเนี่ยเป็นบ้านคน เขาอยู่แบบสงบ ไปตะโกนเฮ็ดหยังประมาณนี้ครับพี่น้องนะ เพราะว่าตะโกนเสร็จแล้วก็แล่นเข้าไปในบ้านครับพี่น้อง ทำเพื่ออะไร บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ จั่งเพจอีเซียมล่าสุดก็เอามาโพสต์ครับพี่น้องนะครับ โพสต์แบบซี้นะครับ อีเซียมก็บอกว่า ทำไมไม่มีมารยาทเลยวันนั้น คนย่านนั้นเขาอยู่กันอย่างสงบ ผู้ดีเขาอยู่กัน อย่าเอานิสัยที่ใช้กับครอบครัว ใช้กับที่บ้านตัวเองมาใช้ข้างนอกสิ มารยาทต้องมีบ้าง อายุ 23 ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ขนาดจุดจุดจุด ป๊าด พี่น้องนะครับ อีกรอบหนึ่งลาวก็บอกอีกว่า นับวันเหมือนน้องจุดจุดจุด เชื่อมจิตเข้าไปทุกที ป๊าด พี่น้องนะครับ อีเซียมก็ฟาดหนักเลยนะครับ แบบซี้ครับทุกท่านครับ หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับ FC ทั้งเพจอีเซียมเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเหมือนคนที่แบบจุดจุดจุด ป๊าด พี่น้องนี่อ่านออกอากาศบ่ได้ครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย มาเฮ็ดคือแท้นะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า เป็นหยังคือเฮ็ดแบบซั้น บ่อายคนตินะครับ บางคนก็บอกว่า เข้าใจว่ารัก แต่ว่าอย่าทำแบบนี้เลย มันดูไม่เหมาะสมนะครับ บางคนก็บอกว่า น้องน่าจะป่วยหรือเปล่า ป๊าด พี่น้องนะครับ อันนี้ FC นะครับ พี่น้องคอมเมนต์นะ ที่จริงคอมเมนต์เยอะมากนะครับ แต่ว่าอ่านออกอากาศบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ บางคนก็บอกว่าทำทรงคือประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าเพื่อนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่พระเอกซันเฮ็ดแบบซี้เนี่ย FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้อง แต่ว่าล่าสุด FC ทางฝั่งของพระเอกซันกับแพรวพราวเนี่ย เพิ่นก็ ดีใจครับพี่น้องนะครับ ที่พระเอกซันรักแพรวพราวขนาดนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าคนรักกันคิดถึงกันก็ต้องแบบซี้ละ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ เอา ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ จะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ